สวัสดีครับผมตาตี่กินโชว์ครับ มื้อนี้เป็นข้าวนะครับ ตอนเที่ยง วันนี้มันอาจจะไม่มีแบบสีเขียวสีอะไรเยอะนะมันไม่มีผักนะครับ ฝนมันตกนะครับออกไปเก็บไม่ได้ออกไปซื้อไม่ได้ วันนี้ข้าวก็ใต้ที่พักเหมือนเดิม หน้าฝนออกไปไม่ได้นะครับ ไม่มีผักก็อร่อยได้นะครับ ผัดเอกะเพราไข่เยี่ยวม้า ดูน้ำซุปเลยควันขึ้นเลย มีแคบหมูไม่มีผักแต่มีแคบหมู เบาๆอันนี้สองกล่องพอ โอ้ดูไข่เลย ดู สุดยอดอะ อันนี้ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงรวมกัน นี่นี่ เมื่อกี้อ้าปากกามลั่นเลยนะ โล่ง แคบหมูใส่เลย ให้เคี้ยวง่ายๆ บางทีเพื่อนอาจจะคิดนะครับอันนี้แบบพูดในมุมมองผมนะ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนคิดหรือเปล่าว่าเออกินอะไรที่มันลงทุนเยอะๆหน่อยก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้แต่ ผมก็อยากจะบอกนะว่า เขาเรียกอะไรอะ บางทีโอกาสมันอาจจะ มันอาจจะหาไม่ได้อะไรเงี้ยนะมันจะติดงานติดนู่นติดนี่แต่ว่า คือหาอะไรกินได้ผมก็เอามากินโชว์ไปก่อนเนาะ ถ้ามีโอกาสถ้ามีอะไรนะผมจัดให้แน่นอนเต็มที่แน่นอนนะครับ มันจะได้ลงแบบสม่ำเสมอลงทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมอยากลงทุกวันอ่ะ อยากให้มีคนดูผมทุกวัน ผมก็ดูตัวเองด้วยนะ เวลาผมลงสองทุ่มผมก็ไปดู ทุกวันทุกคลิป ดูจะได้มา แก้ไขของตัวเองนะครับ ว่า สิ่งที่คนดูคิดกับสิ่งที่ผมคิดเหมือนกันหรือเปล่า วันนี้ไม่มีผักไม่มีแตงมันก็อาจจะดูแบบ ไม่เขียวเท่าไหร่นะ มีแต่สีขาวกับสีดำ ไข่ดำ เอาใส่แล้วกินง่ายดีอร่อยดี หมูไข่เน้นๆเน้นๆ เอาจริงๆอ่ะ ผมก็อยากกิน เมนูที่มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ แปลกๆแตกต่างไปบ้างอะไรเงี้ยครับ อย่างวันนี้กินเมนูข้าวใช่ไหมพรุ่งนี้ก็เมนูเส้นที่มันแบบอะไรอย่างเงี้ยแตกต่างกันไปอ่ะ ไม่ใช่ว่าผัดกะเพรานู่นผัดกะเพรานี่มันก็ ผมก็รู้แล้วว่า เพื่อนอาจจะเบื่ออะไรเงี้ย แต่ก็เข้าใจนะครับมัน บางทีสถานที่เรากับ ที่จะไปหาของกิน มันยากนะครับ ก็ ขอร้องนะขอร้องให้เข้าใจผมด้วยแล้วกันเนาะ มีอะไรผมว่า จะกินให้อร่อยแล้วกัน มันอร่อยหมดละ เนาะ มีแบบมาม่าต้มผมก็จะแบบทำให้มันอลังการหน่อย ต้มสักห้าซองอะไรเงี้ยนะครับ สิบซองใส่ผักเยอะๆอะไรเงี้ย จะจะไม่ปล่อยให้มันแบบธรรมดาตามชื่อ อันนี้ไข่เยี่ยวม้าก็ไม่ธรรมดานะ นี่ อืม ติดคอ เออที่ผมออกไปไหนไม่ได้นี่ ฝนตกนะครับ ตกตั้งแต่เช้าอ่ะ ทั้งวันอ่ะ ดูแล้ว ตกดีจริงๆวันทำงานไม่ตกนะตกวันหยุด เหมือน ฟ้าแกล้งกันนะ หมด อืม เพื่อไม่ให้มันการเสียเวลา เหมือนหนังจีนอ่ะเนี่ยอันนะ แล้วกินหมดจอกอะไรเงี้ยนะ โอเค หมดนะครับ หมดทุกเม็ดเลยด้วย โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามา ผมลงทุกวันสองทุ่มนะครับทาง YouTube นะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่เพจได้นะเพจ Facebook นะครับตาตี่กินโชว์แชร์ด้วยนะครับแชร์เพจให้ผมหน่อยจะได้มีคนเห็นเยอะๆนะครับจะได้มีกำลังใจนะครับ ผมจะได้แบบเออมี เอฟ ซี เยอะๆอะไรเงี้ยนะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตาตี่กินโชว์ สวัสดีครับ